สวัสดีครับชาวราศีกรกฏยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนกันยายน 2563 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักนะครับช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการดูดวงแบบส่วนตัวแล้วก็แม่นยำมากขึ้นสามารถแอด Line ดีไปได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เราจะไปดูอิทธิพลของดวงชาวราศีกรกฎนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ Ten of Wands เกิดขึ้น Ten of Wands เนี่ยเป็นไพ่ลักษณะของการที่เหมือนกับเป็นลูกผู้ชายที่แบกไม้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วเป็นลักษณะของการยุ่งวุ่นวายกับในเรื่องของการงานการกระทำสิ่งต่างๆหรือคุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับแบกภาระอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้กับตัวเองจึงทำให้มีความกดดันมีความเครียดมีความเซนซิทีฟนิดนึงกับในเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างพอสมควรแต่ว่าการที่คุณแบกสิ่งเหล่านี้ไว้มันจะมีผลที่ดีในอนาคตข้างหน้าเนื่องจาก10ไม้เป็นการรวบรวมการแบกรับก่อนแล้วจะดีภายหลังโดยเฉพาะในลักษณะของการงานเนื่องจากไพ่10ไม้คือไพ่แห่งการงานนะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวตนของตัวคุณเองนั้นอาจจะมีเกณฑ์ของความเบื่อหน่ายยุ่งวุ่นวายกับในเรื่องของการงานมากขึ้นหรือลักษณะของการที่ต้องสะสางการงานสิ่งต่างๆอิทธิพลของดาวการงานของชาวราศีกรกฎก็คือ ดาวอังคารโคจรเป็นเกษตร ก็อยู่ในช่วงแรกเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ดีนะสามารถที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความมั่นคงเป็นปึกแผ่นกับในเรื่องของการงานแต่ดาวการงานเนี่ยจะถอยหลังในช่วงของวันที่ 18 กันยายนเป็นต้นไปแปลว่าการงานของตัวคุณเองอาจจะมีการหยุดชะงักนะครับหรือว่าลักษณะของการงานนั้นอาจจะมีปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆแต่โคจรเข้าสู่เรือนสุภะภายหลังแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะดี ในอนาคตแต่ว่าช่วงที่ดาวถอยหลังคือวันที่ 18 กันยายนก็ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการงานอาจจะติดขัดมีปัญหาต้องแก้ไขหรือ ทำงานอะไรแล้วรู้สึกเหมือนกับว่า มันไม่ค่อยไปข้างหน้ามันรู้สึกหยุดนิ่งกับในเรื่องของการงานนะครับ นี่มีไพ่ Four of Swords เกิดขึ้นด้วยคือการงานอาจจะมีเกณฑ์ของการหยุดนิ่งแล้วก็ไม่ค่อยมีการพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับมันหยุดชะงักไปแล้วก็ทุกอย่างมันดูเหมือนกับซ้ำๆเดิมๆไม่ค่อยมีอะไรกันเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีปัญหามีทัศนคติในสำหรับบางคนอิทธิพลของ ดาวการงานนะครับที่บอกว่าไปอยู่ในเรือน ถอยหลังไปเนี่ยมันเลยทำให้ทุกอย่างนั้นไม่ ไม่เสถียรแล้วก็ไม่มีความมั่นคงสักเท่าไหร่อาจจะมีความวิตกมีความกังวลได้นะครับมี Eight of Swords เกิดขึ้นด้วยคือทุกอย่างอาจจะดูเหมือนกับเหนื่อยหนักแล้วก็มีปัญหาได้อยู่พอสมควรแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าการงานของตัวคุณเองถึงแม้จะโคจรถอยหลังก็จริงแต่ว่ายังเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะที่แปลว่าความเจริญงอกงามนั่นหมายความว่าถ้าเราประคองการงานไปหรืออดทนนะครับคุณก็ยังสามารถที่จะยังทำทุกสิ่งทุกอย่างได้หรือยังมีการงานที่ยังไปต่อได้แต่มันอาจจะค่อยๆไปนะครับมีเด็กถือไม้เด็กถือไม้เนี่ยลักษณะของการงานอาจจะมีเกณฑ์ของการต่อยอดได้อยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะยังพัฒนาในเรื่องของการงานเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับเนื่องจากอิทธิพลของช่วงแรกเนี่ยดาวการงานนั้นเป็นเกษตรอยู่เกษตรหมายถึงความมั่นคงนะครับก็แปลว่ายังไงการงานก็ยังสามารถที่จะเหมือนกับประคองไปได้อยู่แต่ว่าอยากให้คุณค่อยๆคิดค่อยๆทำและค่อยๆไตร่ตรองหรือว่าการงานอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งอาจจะติดขัดสะดุดไปบ้างแต่โดยรวมก็ยังสามารถประคองไปได้อยู่ยังไม่ถึงกับแบบว่าต้องมีปัญหาขนาดที่เหมือนกับว่า หลายอย่างที่เข้ามาอะไรประมาณนี้ขอให้คุณแค่อดทนแล้วก็พยายาม ตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองแล้วบางทีอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้พอสมควรนะครับอิทธิพลของหนึ่งไม้เนี่ยบางคนคุณอาจจะอยากเหมือนกับเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะครับเนื่องจากดาวปุตตะเนี่ยคือดาวการแสวงหาสิ่งใหม่ๆเนี่ยเริ่มต้นที่อาจจะดีในช่วงแรกแต่ดาวกัมมะและดาวปุตตะคือการลงทุนกับการงานเนี่ยสัมพันธ์กันเพราะเป็นดาวดวงเดียวกันนะครับโคจรถอยหลังไปจึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงแรกน่ะดีแต่ช่วงหลังเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับไม่แน่ไม่นอนสักเท่าไหร่นะครับยังไงก็ยังคงต้องใช้ความไม่ประมาทเพราะว่าการงานเนี่ยอาจจะมีปัญหามีทัศนคติมีความขัดแย้งกันบ้างหรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นั้นมองแรงกับตัวคุณได้พอสมควรเนื่องจากดาวสุภะคือความสำเร็จนั้นไปตกเรือนอรินะครับแต่เป็นเกษตรจริงๆก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะมองแรงกับตัวคุณนะครับมี King of Swords เกิดขึ้นแต่เขาก็ยังให้การช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณเนื่องจากดาวอริเป็นเกษตรแปลว่าคนที่มองแรงก็คือมองแรงส่วนคนที่เขาช่วยเหลือคุณก็ยังช่วยเหลือคุณได้อยู่นะครับเพราะสุภานั้นเป็นเกษตรด้วยสุภาเป็นเกษตรแปลว่ามีคนช่วยเหลืออยู่ยังมีคนคอยผลักดันให้กับตัวคุณถึงแม้เขาจะมองแรงกับตัวคุณหรือบางคนเขาอาจจะแบบว่าเข้มงวดในกฎระเบียบแต่เขาก็ยังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อตัวคุณนะครับจากคิงถือดาบแปลว่าคุณคงต้องอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็พยายามเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่สามารถช่วยเหลือคุณได้สามารถแก้ไขปัญหาให้กับตัวคุณได้นะครับอะไรที่มีปัญหาปรึกษาผู้ใหญ่ยังสามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูในลักษณะของการเงินกันบ้าง อิทธิพลของการเงินของชาวราศีกรกฎก็คือราศีสิงห์มีดาวอาทิตย์เป็นเกษตร คือดาวการเงินเนี่ยมีความมั่นคงนะแสดงว่าคุณยังได้รับโอกาส ในสิ่งที่ดีอยู่สำหรับใครที่ค้าขายการลงทุนต่างๆยังพอไปได้อยู่นะครับมีสามเหรียญ สุภะหมายถึงลูกค้าก็ยังคอยอุปถัมภ์หรือยังคอยแบบอุดหนุนกับตัวคุณอยู่นะครับยังมีสามเหรียญคือยังสามารถปิดจ็อบยังสามารถดีลงานยังสามารถ เอื้อประโยชน์ในลักษณะของการเงินที่ดีได้อยู่การงานก็ยังพอไปได้แต่อาจจะติดขัดล่าช้านะครับไม่เป็นผลนะอะไรประมาณนี้เพราะว่ายังไงซะทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังพอมีโอกาสที่ยังไปได้อยู่ขอให้คุณอดทนและขยันการเงินเนี่ยยังสามารถได้นะครับถึง8 7เหรียญแล้วก็8เหรียญด้วย แสดงว่าไพ่การเงินเนี่ยโดยรวมยังถือว่าดีนะแต่คุณอาจจะรู้สึกต้องเหนื่อยหน่อยกับการที่ต้อง ขนขวายหาเงินเป็นพิเศษนะครับหรือใครที่ยังรอเงินกับในเรื่องของ7เหรียญบางคนอาจจะรอเงินเป็นลักษณะของเงินเดือนแล้วก็เงินรายได้สิ่งต่างๆเนี่ยก็ยังพอที่คุณนั้นจะได้การเงินเข้ามาพอสมควรนะครับการเงินยังสามารถเจริญงอกงามได้อยู่ถึงแม้มันจะไม่ได้แบบ 100% แต่ยังไงก็ยังพอผ่านไปได้และยังมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการเงินจากไพ่3เหรียญด้วยเช่นกัน ใครที่อยากได้เงินกู้นะครับหรือว่าเงินสินเชื่อกับในเรื่องของการเบิกกู้สินเชื่อธนาคารยังสามารถที่ยังได้เงินตรงนี้นะครับเนื่องจากอิทธิพลของ3เหรียญคือการขอร้องนะครับแล้วก็อิทธิพลของ7เหรียญคือการรอคอยก็หมายความว่ายังสามารถที่จะได้เงินอยู่และดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นเกษตรอยู่ในเรือนอริอริหมายถึงเงินกู้เงิน เบี้ยประกันต่างๆยังสามารถที่รอแล้วก็ยังได้ผลตรงนี้นะครับแล้วยังมีคนคอยช่วยเหลือ support ให้กับตัวคุณอีกดังนั้นการเงินเนี่ยยังเฟื่องฟูมั่นคงที่ดียังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่แต่ว่าการงานเนี่ย ก็ยังสามารถพอไปได้ประคองไปได้แหละถึงแม้จะมีปัญหาก็จริงนะครับดังนั้นชาวราศีกรกฎก็พยายามอดทนและทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยังดีได้อยู่นะครับทุกอย่างมันคือดาวมันถอยหลังก็จริงแปลว่าอาจจะแบบต้องใช้ระยะเวลาหรือต้องใช้สติในการ ประคองทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถไปได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น สิ่งใดถ้าคุณยังมีความอดทนถ้าคุณยังมีความวิริยะอุตสาหะถ้าคุณยังสามารถที่จะเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างกับในเรื่องของตัวตนของตัวคุณได้ทุกอย่างก็ยังสามารถที่ยังขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้นะครับ ในช่วงของเดือนนี้ยังมีไพ่ Three of Cups เกิดขึ้นด้วยนะครับแปลว่าในช่วงของเดือนนี้โดยเฉพาะต้นเดือนคุณยังสามารถที่จะยังดื่มกินเฉลิมฉลองหรือว่ายังมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองหรือยังสามารถเริ่มต้นพัฒนาสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาได้แต่ช่วงระยะเวลาช่วง18 สิงหา18 กันยายนเป็นต้นไปทุกอย่างอาจจะยังดูติดขัดแล้วก็หยุดชะงักไปบ้างหรือมีความไม่ชัดเจนไม่แน่นอนจากไพ่ Devil ด้วยนะครับ ดังนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งเหล่านี้เหมือนกัน แต่ว่าอะไรที่มันดีต่อใจก็พยายามขวนขวายแล้วก็พยายามทำทุกอย่างไปก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจที่จะเดินต่อไปข้างหน้า เพราะว่าถ้าเกิดเรามัวแต่ซีเรียสแล้วจริงจังกับทุกสิ่งทุกอย่างเกินไป โดยเราไม่มีการปลดล็อก หรือว่าการแบบทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกสบายใจ หรือได้ใช้กับในเรื่องของการเงินเลย แบบนี้มันก็อาจจะทำให้ตัวคุณเองนั้นรู้สึกเหนื่อยหนักกับหลายสิ่งหลายอย่างจนไม่มีกำลังใจกับการที่จะต้อง ข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ไปนะครับ อิทธิพลของ ไพ่ยังเตือนขึ้นมามี Four of Swords เกิดขึ้นด้วยต้องระมัดระวังกับในเรื่องของอุปสรรคปัญหาการเจ็บป่วยนะครับล้มหมอนนอนเสื่อจาก Four of Swords นะครับแล้วก็มีดาวราหูดาวศุกร์นะครับอยู่ในเรือนวินาศอยู่นะครับแล้วก็วันที่ 10 นั้นดาวราหูจะออกไปที่เรือนลาภะทีนี้แหละจะได้โชคได้ลาภที่ดีกับในเรื่องของสิ่งต่างๆอย่างที่บอกว่ามีการเงินขึ้นมาเป็นไพ่ที่ดีทั้งนั้นเลยดังนั้นคุณอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการเจ็บป่วยพอสมควรในช่วงเดือนนี้แล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับจากการเงินแล้วก็โชคลาภสิ่งต่างๆก็จะยังมาช่วยเหลือกับตัวคุณได้อยู่ทีนี้เราจะมาดูอิทธิพลของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีกรกฎกันบ้าง อิทธิพลของความรักของคุณคือดาวเพศตรงข้ามคือ ดาว ปัตตนิคือดาวเกตมะเร็งกับลัคนาของตัวคุณอาจจะมีความวุ่นวายมีความเซนซิทีฟกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักพักหนึ่งแต่ดาวความรักคือดาวเสาร์นั้นโคจรไปอยู่ในเรือนอริอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของปัญหาความวุ่นวายใจกับในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างบางคนนะครับอาจจะมีเกณฑ์ของการที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันกับคู่ครองคนรักอยู่บ้างบางคนอาจจะถูกปิดกั้นในลักษณะของถูกปิดกั้นโซเชียลมีเดียต่างๆมี Eight of Swords เกิดขึ้นคุณอาจจะรู้สึกมืดแปดด้านกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และมีความหยุดนิ่งที่ความรักความสัมพันธ์ไม่สามารถไปต่อได้หรือมีปัญหามีทัศนคติมีความขัดแย้งซึ่งกันและกันอยู่บ้างพอสมควร เพราะว่าดาวความรักนั้นตกอริไงครับยังไงก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วต้องแก้ไขต้องปรับปรุงต้องเปลี่ยนแปลงแต่ดาวอรินั้นแก้ไข นั้นเป็นเกษตรแปลว่าความมั่นคงแปลว่าคุณสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้แต่คุณต้องอดทนในลักษณะของคิงถือดาบนะครับแต่ว่าการอดทนครั้งนี้ก็นำมาซึ่งความโมโหฉุนเฉียวใจพอสมควรดังนั้นคุณอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการมีปากเสียงกันอาจจะต้องแบกรับในลักษณะของ Ten of Wands ไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็หยุดนิ่งถูกบล็อกไปต่างๆนานาคุณก็คงต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งกับการฟื้นฟูจิตใจแล้วก็แก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าทุกอย่างยังสามารถแก้ไขแล้วก็ พยุงความรักไปได้นะครับจาก Page of Wands ก็คือการแบบต่อยอดในเรื่องของการเรียนรู้การพัฒนาความรักความสัมพันธ์แล้วก็การแก้ไขปัญหายังสามารถแก้ไขได้แล้วก็ยังสามารถที่ยังติดต่อสื่อสารกับคนธาตุไฟได้นะครับเมษสิงห์ธนูแล้วก็มีโอกาสที่ติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุลมกุมตุลเมถุนได้ด้วยเช่นกันราศี ธาตุลมจะเป็นคนที่อายุมากกว่าแล้วก็ราศีธาตุไฟจะเป็นคนอายุน้อยกว่าตัวคุณหรืออายุเท่ากับตัวคุณก็ได้เช่นกันนะครับมี2ธาตุนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่สรุปอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นเช่นไรนะครับแต่ว่าอิทธิพลของThree of Cups แล้วก็มี Devil เกิดขึ้นเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของความมีรักซ้อนรักที่อาจจะถูกต้องปกปิดปิดบังอำพรางซ่อนเร้นจึงนำมาซึ่งการถูกบล็อกถูกมีปัญหาถูกแบกภาระหรือความรักที่หยุดนิ่งความรักที่มีปัญหาต่อกันเนี่ยนะครับอาจจะมีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะ Devil แปลว่าความรักที่อาจจะถูกแบบฉกชิงความรักที่อาจจะถูกตก เป็นความรักที่เหมือนกับไม่สมหวังความรักที่ถูกซ้อน3ถ้วยก็คือความรักที่เป็น3คนนะครับดังนั้นคุณควรต้องระมัดระวังแล้วก็ใส่ใจดูแลกับคู่ครองคนรักเป็นพิเศษนิดหนึ่งแต่คุณอย่าเพิ่งไปแบบว่าทวงเอาคอมมิตอย่าเพิ่งไป ร้อนแรงกับในเรื่องของการปะทะนะครับอีกสักพักหนึ่งดูกันไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาเช็คไพ่พยากรณ์ว่าจะมีทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวราศีกรกฎแล้วก็ลัคนากรกฎนะครับขอไพ่3ใบด้วย โอเคไพ่นะครับอยากจะบอกว่าให้คุณนั้นเติมเต็มกับความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ให้กับตัวเองมากๆก่อนเพราะว่ายังไงก็ยังมีไพ่9เหรียญเกิดขึ้นและ9เหรียญยังหมายถึงว่าการเงินที่ยังดีเหมือนกันแสดงว่าไพ่การเงินดีหมดเลยแสดงว่าการเงินนั้นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่แต่ว่าลักษณะของความรักความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหามีทัศนคติที่ต้องแก้ไขต้องเปลี่ยนแปลงแต่ดาวศุภะเป็นอริกุมด้วยนั่นแปลว่าคุณยังสามารถที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางทีคุณอาจจะได้ติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุน้ำอีกคนหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับคือมีราศีธาตุลมธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำเพิ่มเติมนะครับเหลือธาตุดินที่ยังไม่มีปรากฏขึ้นมาก็แสดงว่ามีโอกาสเป็นคนเป็นม่ายด้วยเช่นกัน King of Cup ก็อาจจะเป็นราศีกรกฎพิจิกมีนที่มาเติมเต็มกับความรักความสัมพันธ์แต่คุณก็ยังคงต้องฟื้นฟูจิตใจของตัวเองให้มากก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังกับความรักความสัมพันธ์มากจนเกินไปเพราะทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถขับเคลื่อนได้และยังสามารถแก้ไขจนถึงไพ่เดอะซันได้ อย่างที่บอกว่าดาวอริเป็นเกษตรเพราะคุณสามารถแก้ไขได้นะแต่คุณคงต้องรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างและใช้ในเรื่องของสติในการแก้ไขปัญหาคุณจะค้นพบกับแสงสว่างที่ดีนำพาชีวิตความรักความสุขความหวังนั้นประสบความสำเร็จที่ดีจากไพ่เดอะซันคุณยังสามารถประสบความสำเร็จและเป็นที่หนึ่งในใจของเขาได้แต่มันไม่ใช่ว่าจะเป็นลักษณะของ 1 ถึง 10นะครับเพราะว่าศุกร์กับราหูเนี่ยเป็นความชอกช้ำกับความรักความสัมพันธ์อยู่ในเรือนวินาศแปลว่าปกปิดแปลว่าความรักอาจจะต้องผ่านความเจ็บช้ำแล้วก็เดวิลไปก่อนและทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆบรรเทาแล้วก็ดีขึ้นโดยการฟื้นฟูจิตใจของตัวคุณเองนะครับแล้วก็ไม่คาดหวังกับความรักความสัมพันธ์จนเกินไปทุกอย่างยังสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีจากไพ่เดอะซันนะครับแล้วทุกอย่างก็จะดีได้เช่นกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ